สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่UTriedGamer ครับ วันนี้มา My Singing Monster กันต่อนะครับ กับเกาะ Cold Island นะครับเพื่อนๆนะครับ ณตอนนี้ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะครับ ปราสาทเราก็จะ อัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนาน แล้วก็ไข่ที่ฟักแล้วนี่ก็จะได้มีพื้นที่ลงนะครับ แล้วก็แต่อันนี้ไข่ที่เราไปเอาไปบีดนี่ก็หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ กับไข่นี้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวค่อยบีดใหม่แล้วกัน 10 นาที ในการรอคอยเราไปไหน เราไป เล่น Memory Game แล้วกันนะครับไปเล่น Memory Game รอนะครับ รอตัวมอนสเตอร์ใหม่นะครับ ก็มีให้เรา ฟังอะไรด้วยก็ไม่รู้นะ มา ช่วงเวลแรกๆก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยากนะครับ
Is it cold outside?
เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่แล้วก็เป็นเสียงร้องด้วยนะ แครอทนะครับ ตัว ต้นหมึก แครอทนะครับ ต้นหมึก ภูมิชากลานะครับ
Is it cold outside? Is it cold outside?
อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เลเวล 4 นะครับ <coughs> 16 นี่ก็ตัวใหม่นะ ร้องเป็นซานตาคลอสโฮโฮโฮเลย แต่มีเขานะครับ เป็นกวางเรนเดียร์ด้วย เป็นนกสองหัว ดอกไม้นะครับ เห็ด โอ้ซานตาคลอสนะครับ ต้องบอกว่าเป็นซานต้ากวางหรือเปล่า ดอกไม้ นกนะครับ เห็ด ปลาหมึกนะครับ นกครับ ปลาหมึก นกตัวใหม่ เดี๋ยวต้องมีแน่ๆเลยอ่ะ โฮมสกลา อ้าว ไปจำผิดจากอันอื่นแล้ว ผมไปจำผิดจากอันเลเวลที่3แน่ๆเลย นกนะครับ นกสองหัว เลเวล5นะครับ32ลูก
Ho ho ho.
ซานตาคลอสอีกแล้วนะ แต่หน้าตามีหูแล้วก็มีเขาเหมือนควายนะครับ ผมเห็นตัวเมื่อกี้แล้วผมคิดถึงไอ้เนี่ยโทริโกะนะ ไอ้ตัวร้ายเรื่องโทริโกะครับ แต่ตัวนั้นมันจะเป็นตัวสีดำๆนะ ปลาปากกระเป้านะครับ น้องแพงโก้
Do do do.
นกยูงนะครับ
Is it cold outside?
นักร้องตัวใหม่ สีฟ้าฟ้าครับ โอ้โห <coughs> นี่มาเป็น EDM เลยครับ สีชมพู สีส้ม โอ้โห มาไม่เหมือนกันเลยครับ ต้นไม้สีส้ม โอ้โหเขาตีเสียงเหมือนกันเลยดิ แต่ตัวเมื่อกี้มันสีฟ้า ตัว EDM นะครับ น้องแพงโก้ ปลาหมึก มีหรือยังปลาหมึกอะ ไม่มั่นใจเลยผมว่า3อันนี้แหละ กับจำสับสนกับอันที่แล้วอะ ไอตัว โอ้ตายแล้ว อยู่ข้างบนนี่แน่เลย นี่ไง ไปจำสับสนกับอันล่างนะครับ ปลาหมึกเห็นไหม แต่ว่าข้างบนนี้ยังไม่โผล่นะครับ ผมไปจำสับสนแล้ว อยู่แถวนี้แหละ โอเค ต้นไม้สีส้มนะครับ ตัวนี้ยังไม่โผล่นะครับ มนุษย์หิมะนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ปลาหมึกดูครับ สีเขียวส้มเหรอ เหมือนยังไม่เคยเห็นนะ
Do do do.
นกยูง
Is it cold outside? Do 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 do.
นกยูงนะครับ ตัวนี้มีแล้วแน่ๆเลยอ่ะ อันนี้ นี่ไง เพราะมีเสียงตีกลองเหมือนกันเนี่ย บางทีผมก็จำเสียงบ้าง บางทีผมก็จำลูกบ้างนะครับ โอ้โหเนี่ย ไป ปลาปากกระเป้านะครับ ดูวับเมื่อกี้อ่ะ
Ho ho ho.
โอ้พ่อควายซันตาคลอสนะครับ
Ho ho ho.
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นควายแล้วก็ แต่เมื่อกี้ก็มีเป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็นกวางซานตาคลอสนะ ตัวนี้เป็นกวางซานตาคลอสนะครับ โอ้ตัวนี้ เสียงค่อนข้างดังนะตัวนี้นะครับ
Is it cold outside?
แม่สาวนักร้องนะครับ
Is it cold outside?
แต่ว่าผมว่ามีเขาเหมือนกันเนี่ยน่าจะเป็นสปีชีส์เดียวกันแน่ๆเลยนะครับ โอ้ยต้องบอกว่านี่มายากเลยนะ พอมาเป็นตัวใหม่แล้วก็ หน้าตาก็จำไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้เลเวล6นะครับไปลุย ตัวแพะนะครับขาวๆสีเขียวฮู้ฮู้นะครับ น้องชมพูปากกว้างนะครับ EDM นะครับ สีส้ม โอ้ผมต้องเรียกว่าเป็นแมงอะไรเนี่ย เป็นไอ้นี่ไหม เขาคล้ายๆเป็นตัวเลย ไอ้ตัวด้วงกวางอะ ตัวจู้จี้ปากจู <laughs> ปู สีส้ม แครอทครับ ผมไปจำสับสนนะถ้าไอ้ตัวนี้โผล่มาเนี่ยเป็นตัวซ้ำจากเลเวลที่แล้วนะครับผมจะเริ่มจำสับสนละ สีชมพูนะครับน้องชมพูปุกปุย ตีกลองเหมือนกันอีก โหแล้วตีเหมือนกันเลยนะครับสีส้มเหมือนกันด้วยแต่เป็นคนละแบบนะ ต้นไม้นะครับ
Do do do.
นกยูง
Is it cold outside?
ไม่มั่นใจเลยลืมหมดแล้วตอนนี้ อันแรกเลย ไอ้ตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นสีฟ้า อันนี้เป็นสีส้มเป็นสีส้มปากมีสายนะครับ ผมจำได้ว่าอยู่ใกล้ๆกันอันนี้เป็นตัวสีเหลือง แต่ตาเนี่ยตีกลองเหมือนกันแบบนี้นะครับแต่เป็นคนละแบบ แครอท เฮ้ย
Ho ho ho.
น้อง ต้องบอกว่าอะไรดีอะ แต่ก็ร้องโฮโฮนะแต่เขาเหมือนเป็นแบบเป็นควายต้องเรียกอะไรควายเรนเดียร์เหรอ
Do.
ปลาหมึกตาเดียวนะครับ เฮ้ย ดีดเหรอ
Do do do.
ข้ามไปก่อนแล้วกัน ต้นไม้ส้มนะครับ เมื่อกี้สีเขียว แต่ตรงนี้มันต้องมีสีชมพูสิ สีเขียวนะครับสามตา ตัวสีไวโอลินนะครับ เฮ้ยลำโพงเหรอลำโพงหัวยาว ปากชมพูนะครับ ต้นไม้
Ho ho ho.
โอ้โหตัวนี้ก็เหมือนกันเลยแต่ตัวนี้แค่ไอ้นี่นะครับไม่มีจมูกนะแต่นี่เขาเป็นกวางเรนเดียร์นะครับแต่ก็ร้องฮู้ๆเหมือนกันนะ ตัวนี้เคยมีไปแล้ว ชมพูตาเดียว ชมพูตาเดียว เอาไว้ก่อน เฮ้ย นี่ไง ผมว่า
Ho ho ho.
นี่ไงฮู้ฮู้ โอ้สามตากับสองตาอีก
Ho ho ho.
อันไหนอันนี้ เป็นสามตากับสองตานะครับ ตัวโทริโกะนะครับ
Ho ho ho. Ho ho ho.
โอ้ตายแล้ว
Ho ho ho. Ho ho ho.
อยู่ใกล้ๆกันผมว่าไปสลับสับสนก็อันนี้หมดเลยนะครับ สีเขียว โฮมสักลา
Do do do. Is it cold outside?
ดืดๆข้ามไปก่อน จำไม่ค่อยได้แล้ว <coughs> เหลือ12นะครับโอ้ย
Ho ho ho.
ไอตัวนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะเลย
Ho ho ho.
แกะอะไรตัวเนี้ย ผิดได้อีก10 ครั้งนะครับ จูดูดูเอานี่ไง
Is it cold outside?
อยู่ใกล้ๆกัน
Is it cold outside? Is it cold outside?
ผิดได้อีก5 ครั้งนะครับ เอาใหม่ โอ้โหนะครับ สีส้มๆ เปลี่ยน มุมสกลานะครับ ผิดได้อีก4 ครั้งนะครับ ดานะครับ นกอยู่ข้างล่างนี่ไหม ดีดิด โหนะ ไปจำสับสนกับเลเวลที่แล้วแน่ๆเลยผม โอ้โห200นะครับ ก็ยัง ต้องบอกว่ายัง เกลือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โอเค ตอนนี้มโหรีขึ้นแล้ว นะครับเป็นที่เรียบร้อยจัว อันนี้ผมกระเทาะไข่จะเป็นนกสองหัวสีฟ้าๆนะเพื่อนๆนะครับ มาลงถูกที่ด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ไปฟักเลยแล้วนะครับ เฮ้ย เขากดเป็นแบบ เสียงคีย์บอร์ดตาม ต้องบอกเป็นเครื่องดนตรีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้ ผมลอง <coughs> ผมต้องดูก่อนนะครับ อันนี้ที่กดดูนี่กดดูไล่ว่าอะไรผสมกับอะไรมานะครับ นกผสมกับปลาหมึกนะครับ อันนี้ ถ้านกผสมกับปลาหมึกนี่ก็ต้องถือว่าเป็น แถวสองนะเพื่อนนะครับ เดี๋ยวย้ายที่ก่อน นก ผสมกับปลาหมึกนะครับเป็นตัวนี้ เอานกผสมกับ ตัวนี้ ผสมกับ ต้นไม้ไหม เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะบีดเนี่ย เดี๋ยวเราต้องป้อนอาหารให้เป็นเลเวล4ก่อนนะครับ ต้องเลเวล4ถึงจะผสมได้นะครับคือโต พอที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ แต่มันจะไม่มีนกผสมกับต้นไม้เลยเนี่ยสิ เป็นปลาหมึกผสมกับนกนะครับ เอานกผสมกับต้นไม้ไหม นก ผสมกับตัวพอร์ตเบอรี่นะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ๋อให้เราซื้อนะครับ ก็ถือว่าได้เป็นเครื่องดนตรีอีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจมารับน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ใช้เวลา การเล่นเกมค่อนข้างยาวนานนะครับแล้วก็ได้ สมาชิกใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ My Singing Monsters นะครับใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเสียงไม่ได้แปลกนะแต่เขาเรียกว่าเสียงเข้าพวกนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับสวัสดีครับ